ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูรีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะกับรถ Mercedes-Benz นะคะ W156 ค่ะตัวนี้ก็เป็น GLA 200 นะคะเป็นระบบ DSP ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าก็มาเลือกเปลี่ยนเป็นจอ Android นะคะขนาด 12.3 นิ้วเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเราก็แค่ใช้ Hotspot ให้จอนะคะก็สามารถใช้งานแอปต่างๆได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะคะแอปค่ะ ตัวนี้เป็น YouTube ตัวที่ไม่มีโฆษณานะคะ ลำโพงเดิมนะคะตัวนี้ค่ะเสียงดีมากค่ะ คมชัดมากนะคะตรงนี้ค่ะ control พวงมาลัยสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะปิดเสียงได้ค่ะ กล้องถอยนะคะเดี๋ยวเราดูกล้องถอยกันค่ะกล้องถอยเดิมค่ะ หมุนตามพวงมาลัยเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ รองรับการแบ่ง2จอด้วยนะคะ Google Map นะคะ สั่งงานด้วยเสียงได้ค่ะ เดอะมอลล์งามวงวาน เพียงเท่านี้นะคะก็จะนำพาเราไปที่เดอะมอลล์งามวงวานแล้วค่ะ รองรับการใช้งาน2จอค่ะ ลากนะคะแล้วก็ปล่อยค่ะแล้วก็เลือกแอปที่2ได้เลยค่ะ โอเคใช้งาน2จอได้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็น Netflix ค่ะลูกค้ามีบัญชีอยู่แล้วก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะคะ ค่ะเราสามารถลงชื่อเพื่อเข้าใช้งานได้ค่ะ แล้วก็จะมีวิทยุแบบออนไลน์ด้วยนะคะตัวนี้เราไม่ต้องใช้ระบบเดิมก็ได้นะคะเราสามารถใช้งานของจอ Android ได้ทั้งหมดเลยค่ะ FWIPTV นะคะตัวนี้ก็จะเป็นแอปดูฟรีทีวีค่ะทีวีออนไลน์นะคะ Spotify ค่ะ ตัวนี้นะคะเราสามารถลงทะเบียนฟรีเพื่อใช้งานได้เหมือนกันค่ะ โอเคดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะผ่าน Play Store ค่ะ เพียงแค่ล็อกอิน Gmail เข้าไปนะคะก็สามารถดาวน์โหลดแอปต่างๆเพิ่มเติมได้แล้วนะคะ ตัวนี้จะมีระบบเดิมของรถนะคะตัวนี้ก็จะเป็น แสดงเปิดปิดประตูนะคะตัวนี้เป็นรอบเครื่องค่ะ แล้วก็จะมาดูระบบเดิมของรถนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ไปได้นะคะ หมุนได้ค่ะ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจติดตั้งจอ Android นะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID ค่ะ @carcamkorea ค่ะ หรือโทรที่ 0924465664 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ